โลกใบนี้เหมือนมีคำสาปให้คนทุกคนนั้นทำสิ่งต้องห้ามหรือว่าไม่จริงเพราะบางสิ่งรู้ทั้งรู้ว่าไม่ควรเล่นรู้ทั้งรู้ว่าไม่ควรลบหลู่และพิสูจน์แต่ถึงแม้จะรู้ก็ยังทำอยู่ดีสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ เอฟ บี The Series กับเรื่องเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนตอนที่เก้าอจินไตยหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่แต้วนักเรียนหญิงที่ยังไม่ออกจากโรงเรียนในช่วงเย็นเธอเพลิดเพลินกับการเล่นเกมในระหว่างที่ทำธุระโดยที่ไม่สนว่าแบตโทรศัพท์จะหมดจนท้ายที่สุดแบตมันก็ได้หมดลงจริงๆเมื่อแบตหมดเธอก็ว่าจะออกไปจากห้องน้ำทว่าจังหวะนั้นเองก็มีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาเดินเข้ามาที่หน้าห้องของเธอก่อนจะเคาะประตูอย่างสุภาพซึ่งแต้วก็บอกว่ามีคนอยู่แต่แล้วเสียงเคาะนั้นยังไม่หยุดนิ่งเธอเลยถามว่านั่นใครอ่ะเคาะทำไมนักหนาเนี่ยแทนที่จะมีคนตอบกลับคำพูดเธอกลับมีเสียงเคาะที่รุนแรงมากขึ้นแต้วเริ่มสัมผัสได้ว่านี่คือการคุกคามเธอหวาดกลัวภยันตรายที่จะเข้ามาใกล้เลยรีบมองหาอาวุธซึ่งมีคัตเตอร์อยู่ในกระเป๋าและตะโกนบอกคนข้างนอกไปว่ากูมีมีดนะเว้ยและแล้วเสียงเคาะนั้นก็ได้ดับวูบลงแต้วก้มมองอย่างเบื้องล่างมองเห็นรองเท้าคัชชูก็คิดว่าจะเป็นคุณครูเลยถามไถ่ว่าเป็นคุณครูหรือเปล่าเธอจ้องมองด้วยความไม่ลังเลและแล้วเธอก็ได้เห็นสิ่งที่เลวร้ายหัวที่ห้อยตรงเตงลงมาแต่ไม่รอช้ารีบหยิบโทรศัพท์เพื่อขอความช่วยเหลือแต่ลืมไปว่าแบตมันหมดจนท้ายที่สุดเธอไม่รู้จะทำอย่างไรอยู่ในนี้ต่อไปก็คงจะเป็นภัยเธอเลยกลั้นใจสู้เปิดประตูเพื่อไปเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นและแล้วสิ่งที่เธอเห็นก็เป็นแค่เพียงหุ่นในชุดนางรำแต่เฮาเดินออกไปจากห้องน้ำด้วยความระวังและเยือกเย็นแต่แล้วเจ้าหุ่นที่ว่ากลับเรียกชื่อเธอให้หันกลับไปทันทีที่แต้วเอียงคอมองมันมันก็เอียงคอมาหาเธอสภาพที่เห็นมันช่างหลอกหลอนแต้วรีบวิ่งหนีเพื่อออกไปจากห้องน้ำแต่ประตูห้องดันถูกล็อกเอาไว้นี่สิเธอดิ้นรนอย่างสุดชีวิตแต่แล้วทุกอย่างมันกลับเงียบสงบหุ่นที่ว่าไม่รู้ว่าหายไปไหนด้วยความสงสัยและอยากพิสูจน์แต้วเลยไปสำรวจห้องน้ำมองหาว่ามันหายไปได้ยังไงและแล้วแต้วก็ได้เห็นหุ่นในชุดไทยที่ขับเคลื่อนด้วยวิญญาณและวิญญาณนั้นก็มาจับขมับเธอและหลอกหลอนเธอซึ่งส่งผลร้ายทำให้แต้วถึงกับเข้าโรงพยาบาลเรื่องราวของแต้วถูกเล่าขานกันปากต่อปากว่าโดยความเฮี้ยนของหุ่นในห้องนาฏศิลป์ที่ชอบออกมาหลอกหลอนคนใครเจออะไรในห้องนั้นก็อย่าไปทักนะเว้ยซึ่งปาล์มก็ได้รับฟังข่าวสารนั้นจากทิพย์และวิวที่มาบอกเล่าให้เธอฟังทั้งสามเป็นเด็กเก่าที่อยู่ที่นี้มานานเลยไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่เลยอยากจะเอาเรื่องนี้ไปหลอกบีเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแต่ดูเหมือนว่าบีจะเย็นชาแทบจะไม่สนอะไรเลยเธอเป็นเด็กหน้านิ่งเข้าสังคมไม่เป็นแถมยังเพิ่งย้ายเข้ามาน้อยคนนักที่จะเป็นเพื่อนกับเธอเนื่องจากเธอนั้นดูเสร่อไม่เข้ากับใคร และทิปกับวิวก็ฝากให้เธอส่งการบ้านทิปกับวิวไม่คิดจะเข้าคาบนาฏศิลป์เนื่องจากรู้อยู่แล้วว่าอาจารย์ไม่เช็คชื่อแต่ดูเหมือนว่าปาล์มจะไม่คิดเหมือนเพื่อนเธอเดินไปกับวิวเพื่อเข้าห้องเรียนในขณะที่ร่ำเรียนบีก็เหลือบมองไปที่เจ้าหุ่นเชิดนั่นเธอสงสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความเฮี้ยนที่มีอยู่มันเป็นจริงหรือเปล่าในขณะที่เธอจ้องมองมันจู่ๆเส้นผมก็ลอยละเลี้ยวมาปิดหน้าเธอซึ่งเธอก็ไม่ตกใจใดๆเนื่องจากรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนแกล้งซึ่งคนที่แกล้งก็คือปาล์มนั่นเองปาล์มพยายามตีสนิทกับบีที่เพิ่งเข้ามากลัวว่าบีจะไม่มีเพื่อนแต่บีนั้นช่างเย็นชาเมื่อจบคาบเรียนบีได้เอาการบ้านไปส่งอาจารย์ซึ่งอาจารย์ก็ไต่ถามว่าทำไมทิปและวิวไม่เข้าเรียนด้วยบีก็ตอบตามตรงว่าพวกนั้นคิดจะหนีเรียนค่ะอาจารย์การตอบของบีทำให้อาจารย์ต้องชี้แนะจำเอาไว้นะบีถ้าเธออยากเข้ากับคนอื่นได้บางทีเธอก็ต้องหัดโกหกซะบ้างนะซึ่งบีก็ได้แต่พยักหน้าก่อนจะบอกลาอาจารย์และเดินทางกลับไปที่หอระหว่างทางที่ลงจากอาคารชั้นเรียนเธอก็ได้เห็นหุ่นในชุดไทยจ้องมองมาที่เธอซึ่งเธอก็ไม่มีทีท่าหวาดกลัวเนื่องจากเธอได้เห็นว่าทิปและวิวกำลังเดินวิ่งหนีไปสองคนนั้นวางแผนแกล้งเธออีกแล้วซึ่งเธอก็หมางเมินและเมินเฉยไม่สนใจใดๆตั้งหน้าตั้งตาเดินตามภาษาของเธอและระหว่างทางเธอก็ได้เห็นดอกไม้ผุดขึ้นมาในสนามซึ่งเป็นที่ที่ดอกไม้ไม่ควรอยู่เดี๋ยวจะโดนเหยียบเอาซะได้ด้วยความสงสารเจ้าดอกไม้ริมทางเธอเลยขุดมันขึ้นมาและย้ายที่อยู่ให้กับเจ้าดอกไม้ริมทางนี่ซึ่งการกระทำของบีมันไม่เหมือนคนทั่วไปเมื่อปาล์มได้เห็นก็สงสัยและถามไทยว่าทำไปเพื่ออะไรบีก็ไม่ตอบสิ่งใดลุกขึ้นและเดินกลับไปซึ่งปาล์มก็ขอให้บีรอด้วยฉันกลับด้วยคนปาล์มรีบเปลี่ยนชุดและเดินกลับหอพร้อมกับกับบีนั่นก็เพราะว่าทั้งสองพักอยู่ในอาคารเดียวกันระหว่างที่ขึ้นลิฟต์ปาล์มก็พยายามจะปกป้องบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของอีทิปกับวิวพวกนั้นน่ะชอบแกล้งเด็กใหม่อีกหน่อยมันก็เลิกแกล้งเองแหละว่าแต่บีเธอย้ายมากลางเทอมแบบนี้มีอะไรหรือเปล่าซึ่งบีก็ทำหน้าไม่ชอบใจปาล์มก็รีบขอโทษที่ละลาบละล้วงมากเกินไปและทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันบีเข้าไปสู่ห้องของตนซึ่งในห้องของเธอนั้นก็มีพืชพันธุ์ดอกไม้เล็กใหญ่ประดับประดาอย่างสวยงามหลังจากนั้นบีก็พักผ่อนตามอัธยาศัยจนกระทั่งมีข้อความจากปาล์มชักชวนให้เธอไปกินข้าวด้วยกันซึ่งบีก็ตอบตามตรงว่ากินแล้วเธอไปเธอปาล์มดูน้อยใจอยู่หอเดียวกันแท้ๆแต่ยังไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยซึ่งเป็นอีกครั้งที่บีเมินเฉยไม่แปลกใจเลยที่อาจารย์นัดแนะให้เธอนั้นพยายามเข้าสังคมบ้างเธอเป็นคนรักสันโดษไม่ค่อยสุมสิมกับใคร และบางครั้งการกระทำของเธอมันก็ดูแตกต่างจากคนทั่วไปเช่นเช่นในค่ำคืนนี้บีได้เปิดกระเป๋าที่บรรจุหัวของหุ่นในห้องนาฏศิลป์แทนที่เธอจะกลัวมันเธอกลับขโมยมันกลับมาที่บ้านถอดวิกมันออกและจับมันด้วยสองมืออย่างแน่นก่อนจะฟาดหัวหุ่นเข้าขับโต๊ะอย่างรุนแรงครั้งแล้วครั้งเล่าจนหัวหุ่นแตกสลายเปิดเผยสิ่งที่อยู่ด้านในมันคือทรายละเอียดสีดำพร้อมกับฟันอีกสองซี่ในขณะที่เธอตกใจกับสิ่งที่เห็นโทรศัพท์ของเธอก็ได้ดังขึ้นเนื่องจากอาจารย์ประจำชั้นได้โทรมาบอกว่าพรุ่งนี้นักเรียนในห้องจะทำกระทงเธอก็ไปช่วยเพื่อนทำด้วยนะบีก็ไต่ถามครูว่าจำเป็นด้วยเหรอคะครูก็โต้ตอบว่าจำเป็นสิเธอเป็นนักเรียนเธอก็ต้องทำกิจกรรมร่วมกับนักเรียนคนอื่นบ้างก่อนที่ครูจะวางสายบีมีอีกเรื่องจะถามเกี่ยวกับวิญญาณที่อยู่ในหุ่นซึ่งครูก็ตอบว่าอย่าไปคิดมากอย่าเอาเวลาไปเสียกับเรื่องไร้สาระเลยซึ่งบีก็ทำตามนั้นรีบเข้านอนและพักผ่อนค่ำคืนที่เธอหลับไหลบีสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในห้องเธอเลยลุกขึ้นมาสำรวจดูปรากฏว่าไม่มีอะไรและเมื่อกลับมาบนเตียงเธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นคนนอนบนเตียงบีอยากรู้อยากเห็นว่าใครอยู่ใต้ผ้าห่มเลยดึงผ้าห่มออกมาอย่างช้าๆและสิ่งที่ปรากฏนั่นคือตัวเธอเองที่อยู่ในชุดไทยชุดเดียวกับหุ่นในห้องนาฏศิลป์มันจ้องมองมาที่บีด้วยแววตาที่สะใจและเย้ยหยันและบีก็เริ่มสัมผัสได้ว่าเรือนร่างตัวเองเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นหุ่นแท้จริงแล้วเธอเป็นผีโชคดีที่เรื่องทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นเพียงแค่ความฝันของบีเธอฝันร้ายไปเท่านั้นเธอพยายามตั้งสติเพื่อข่มตานอนแต่หุ่นที่วางอยู่ข้างเตียงเอาซะเธอลังเลไม่รู้จะทำยังไงต่อดีและแล้วเสียงเคาะประตูก็ได้ดังนอนยังวะนั่นคือเสียงของปาล์มบีไม่รอช้ารีบซ่อนหัวหุ่นที่เธอขโมยมาและไปเปิดประตูถามปาล์มว่ามีอะไรหรือเปล่าปาล์มบอกว่าเธอนอนไม่หลับกลัวผีมากเกินไปขอนอนด้วยคนนะซึ่งมาอย่างนี้แล้วบีเองก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธทั้งคู่ได้นอนร่วมเตียงกันและด้วยความเคยชินของปาล์มเธอเอามือไปแตะเอวของบีซึ่งบีเขามีปฏิกิริยาโต้ตอบว่าแตะตัวฉันทำไมปาล์มก็ขอโทษไม่คิดว่าเธอจะห่วงเนื้อห่วงตัวขนาดนี้ในวันต่อมาหลังเลิกเรียนบีก็ไปช่วยเพื่อนทำกระทงเมื่อทำงานจนเสร็จสรรพก็ถึงเวลาทำความสะอาดห้องบีช่วยเก็บกวาดรวบรวมขยะทั้งหมดทั้งมวลมาและขออาสาใครสักคนไปทิ้งขยะเป็นเพื่อนหน่อยแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครจะไปเป็นเพื่อนเธอเลยจนกระทั่งมีปาล์มยื่นมือออกมาและพูดไปว่าฝากเอาขยะไปทิ้งด้วยนะซึ่งนั่นก็ทำให้บีต้องไปทิ้งขยะคนเดียวหลังจากที่เธอลงมาที่ขยะที่ตึกเบื้องล่างเมื่อเธอเหลือบมองไปที่ชั้นบนเธอก็รู้สึกหวาดกลัวเนื่องจากตอนนี้มันก็เริ่มมืดมากแล้วแต่ยังไงก็ต้องขึ้นไปเนื่องจากกระเป๋ายังอยู่ในห้องแต่แล้วเมื่อเธอกลับไปที่ห้องก็ไม่เจอผู้ใดไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่าเพื่อนๆคงกลับไปแล้วละมั้งและแล้วก็มีมือหนึ่งเอื้อมออกมาจากใต้โต๊ะมาจับขาเธอเอาไว้นั่นคือวิวที่อยู่ในสภาพหวาดกลัวบีก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นวิวก็บอกว่าหลังจากที่แกลงไปเพื่อนๆคนอื่นก็ทยอยกลับมีแต่ฉัน ทิพย์และปาล์มที่คิดว่าจะแกล้งเธอเลยปิดไฟมันทั่วอาคารและแล้วเสียงฝีเท้าของเธอได้ดังเธอได้เคาะประตูอย่างหนักเพื่อขอจะเข้ามาในห้องแต่เธอใช้วาจาที่หยาบคายมากเกินไปจนเพื่อนๆเริ่มเอะใจว่าบีมันจะโกรธอะไรนักหนาและเมื่อไม่มีใครเปิดประตูเสียงเคาะประตูมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าหรือประตูหลังพวกเธอทั้งสามเริ่มหวาดกลัวบีมันเป็นอะไรกันแน่จนทิพย์ไปสะเดาะกลอนประตูให้และเมื่อประตูเปิดออกทิพย์ก็เป็นคนแรกที่วิ่งหนีออกไปด้วยความหวาดกลัวทิพย์ได้แต่กรีดร้องด้วยความสิ้นหวังเหมือนกับเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่สมควรนั่นก็เพราะว่าคนที่มาเคาะประตูไม่ใช่บีอย่างที่พวกเขาคิดมันค่อยๆเดินเข้ามาในห้องอย่างใจเย็นปาล์มและวิวที่หลบซ่อนอยู่ด้านในก็หวาดกลัวมากจนทว่ามันปรากฏตัวออกมานั่นคือผีในชุดไทยปาล์มวิ่งเตลิดหนีออกไปเหลือแค่วิวที่อยู่ในห้องตามที่บีเห็นนี่แหละบีผู้ซึ่งไม่กลัวผีเธอเลยออกไปสำรวจดูดูซิว่าทิพย์และปาล์มอยู่ที่ไหนเธอเองก็เป็นห่วงปาล์มมากเหมือนกันจนได้ยินเสียงหนึ่งดังออกมาจากชั้นบนนั่นคือเสียงดนตรีไทยที่ดังออกมาจากห้องนาฏศิลป์เมื่อเธอเอื้อมมือจะไปเปิดประตูวิวก็มาห้ามเอาไว้มึงจะเปิดทำไมมึงไม่เคยดูหนังผีหรือไงบีก็ตอบว่าบางทีปาล์มและทิพย์อาจจะอยู่ด้านในก็ได้เราจะเข้าไปดูเพื่อความมั่นใจแต่ประตูมันถูกล็อกจากด้านในทำให้บีเข้าไปไม่ได้เธอเป็นห่วงเพื่อนมากเลยปีนระเบียงออกไปดูดูซิว่าปาล์มอยู่ด้านในหรือเปล่าซึ่งภาพที่เธอเห็นนั่นคือปาล์มจริงๆแต่อยู่ในชุดไทยซึ่งอยู่ในท่วงท่าที่ร่ายรำด้วยความอ่อนช้อยตามจังหวะเพลงที่ถูกเปิดและหัวหุ่นก็ลอยเข้ามาเอาซะบีตกใจและตกลงไปเบื้องล่างซึ่งคนที่ลงมือทำนั้นก็คือทิพย์ทิพย์ได้ถือหัวหุ่นเพื่อมาหลอกหลอนบีทั้งหมดมันคือแผนแต่ไม่คิดว่าบีจะตกใจจนตกลงไปวิวที่เห็นเพื่อนตกลงไปชั้นล่างก็รีบไปดูส่วนทิพย์ก็ขวัญผวาเธอเป็นคนทำให้บีตกใจปาล์มก็บอกให้ทิพย์ใจเย็นก่อนเรื่องนี้เราสามารถคุยกันได้ทั้งสองตะโกนถามวิวว่าบีเป็นอะไรบ้างวิวก็บอกว่ามันมีเลือดมีเลือดเต็มไปหมดเลยซึ่งน่าจะคาดเดาได้ว่าบีคงตายไปแล้วจากความสูงที่ตกลงไปทิพย์เองก็ขวัญผวาปาล์มก็บอกให้ทิพย์ใจเย็นก่อนเรื่องนี้มีแค่เราที่รู้สามคนถ้าเราไม่พูดก็จะไม่มีใครรู้และถ้าไม่มีใครรู้เราก็จะต้องติดคุกในขณะที่ทั้งสองปรึกษาหารืออยู่กันนั้นวิวดูเหมือนจะโทรตามใครบางคนมาซึ่งจังหวะนั้นเองปาล์มและวิวก็ได้เห็นว่าบีที่นอนแน่นิ่งค่อยๆขยับลุกขึ้นมาอย่างช้าๆเรือนร่างของบีค่อยๆปะติดปะต่อกระดูกที่แตกห่างเลือดของเธอไม่ใช่สีแดงเหมือนคนทั่วไปเลือดของเธอเป็นสีเขียวที่น่าแปลกประหลาดและเมื่อบีจัดระเบียบร่างกายของตนเองเรียบร้อยเธอก็กระโดดล่องลอยขึ้นไปบนอากาศเพื่อมาจัดการกับบิวที่อยู่ด้านหน้าเพียงแค่หักคอแค่กรอกเดียวบิวก็ไปหวันปาล์มและวิวเห็นบีทำอย่างนั้นก็เริ่มหวาดกลัวไอ้บีมันเป็นอะไรกันแน่วะทั้งสองได้แต่วิ่งหนี แต่ก็ดูเหมือนว่าจะสู้ความเร็วของบีไม่ได้ เนื่องจากบีว่องไวเปรียบดังปีศาจที่แพรวๆลอยและเลี้ยวไปตามสายลม เพียงแค่ไม่กี่วิบีก็มาถึงชั้นสามที่พวกเขาอยู่ ปาล์มและวิวนั้นหวาดกลัวมาก ได้แต่วิงวอนขอชีวิตบีอย่าทำอะไรเราเลย ซึ่งบีก็มีแววตาที่เศร้าโศก เราขอโทษ แต่เราจำเป็นต้องทำเราให้คนอื่น รู้เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาด ซึ่งปาล์มก็ได้ผลักตัวทิพย์เข้าหาวิว ซึ่งนั่นก็ทำให้ร่างกายของทิพย์เป็นรู โดยการโดนมือของบีทิ่มแทง ถึงแม้จะไม่ต้องออกแรง ดูเหมือนว่าร่างกายของบีจะไม่เหมือนคนทั่วไป เธอก้าวข้ามความเป็นคนไปแล้ว จากเลือดที่ออกมาเป็นสีเขียว จากร่างกายที่ว่องไว และทนทานเช่นนี้ ปาล์มได้แต่ร่ำไห้ พร้อมกับคราบเลือดของทิพย์ที่อาบไปทั่วเรือนร่าง เธอวิ่งหนีวิ่งหนีจนไปถึงหน้าโรงเรียน และแล้วความช่วยเหลือก็ได้ปรากฏ คนที่วิวโทรตามเมื่อกี้ได้มาถึง นั่นก็คืออาจารย์ประจำชั้น อาจารย์ได้ให้ความช่วยเหลือกับปาล์มถึงแม้ปาล์มจะโล่งใจที่ตัวเองรอดชีวิต แต่ทุกอย่างจะผิดคาดตามที่เธอคิด เนื่องจากอาจารย์ก็เป็นพวกเดียวกับบี ซึ่งอาจารย์ก็แนะนำให้บีกำจัดทุกคนที่รู้เรื่องนี้ซะ ซึ่งในเช้าวันต่อมา อาจารย์ประจำชั้นได้เรียกตัวบีเข้ามาพูดคุยในห้องนาฏศิลป์และตอกย้ำให้บีปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ครั้งนี้ถือว่าโชคดีไป เคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าให้พยายามทำตัวให้กลมกลืนมากที่สุด บีก็ขอโทษที่ตนสะเพร่า อาจารย์ก็ย้ำเตือนอีกครั้ง ว่าคราวหน้าคราวหลัง อย่าได้ไว้ใจมนุษย์อีก ก่อนที่ทั้งสองจะแยกย้ายกัน และทิ้งท้ายด้วยการที่ห้องนาฏศิลป์มีหุ่นเพิ่มขึ้นจากหนึ่งกลายเป็นสี่และแล้วซีรีส์ตอนนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย